ลาไปด้วยตอนนี้โลกไม่ปกติจริงๆ ฝนตกหนักเมื่อวานนี้ในหลายพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น ทางการอพยพผู้คนราว 200,000 คนออกจากพื้นที่เสี่ยง
เมื่อวานนี้ร้านค้าในย่านการค้าเมืองมัตสึยามะถูกน้ำท่วมทันทีนะคะ หลังจากที่ฝนตกลงมาไม่นานค่ะ ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นรายงานว่าฝนที่ตกอย่างหนัก เกิดจากอากาศที่อบอุ่นและชื้นเป็นพิเศษในฤดูกาลนี้ ไหลเข้าสู่บริเวณความกดอากาศต่ำและแนวปะทะ ขณะที่ส่วนหนึ่งก็มาจากอิทธิพลของไต้ฝุ่นกองเรย ซึ่งลดระดับจากพายุไต้ฝุ่นเป็นความกดอากาศต่ำนอกเขตร้อน
พื้นที่รับผลกระทบอย่างเร็วๆนะฮะโอซาก้าวากายามะเกียวโต แม่น้ำบางสายในฮิโรชิมายามากุจิชิมาเนะและเกียวโตสูงเกินระดับอันตรายที่จะท่วม แม่น้ำโกโนกาวะในชิมาเนะมีความเสี่ยงจะเกิดน้ำท่วม เมื่อวานนี้รถไฟชินคันเซ็นระหว่างฮากาตะตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นและโตเกียวหยุดบริการชั่วคราว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ